แล้วตอนนี้เราก็จะมาหาไม้คู่ใจใหม่ให้กับไอเฮียโต้งกับไอเฮียวินนะครับ
นี่ขนาดไม่ค่อยโดน
แล้วไม่รู้ตีทั้งวันมันจะโดนไหม
ตอนนี้วินน่ะเขาได้คนที่ใช่แล้วตอนนี้เขาขาดหัวไม้ที่ใช่อยู่
ขออีกทีคาใจ
คาใจกูหิวข้าว
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วในช่อง
ไอเฮีย
วันนี้เรามาทำอะไรพี่
โต้งเนี่ยเขาอยากได้หัวไม้ใหม่แล้วเขาบอกว่า TaylorMade ตัวใหม่เนี่ยมันออกมาก็เลยบอกว่าไปดูที่ไหนที่มีห้องให้เราลองด้วย แล้วก็เผื่อจบจะได้ซื้อเลย
เราเลยมาที่นี่เลย CCK Golf Improvement Center เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ
เขาเป็น
Qi10 แล้วตอนนี้เราก็จะมาหาไม้คู่ใจใหม่ให้กับไอเฮียโต้งกับไอเฮียวินนะครับ ตอนนี้คือไอวินใช้ Sim 2 Max อยู่ส่วนไอเฮียโต้ง
Sim 2 Max Stealth 2
ใช้ Stealth 2 อยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบกันเลยว่าเป็นไงกับตัว Qi10
ว่าตัวใหม่สุดเลยเนี่ยจะเป็นไง
เดี๋ยวผมใช้ก้านเดิมเลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนก้านเลย สลิปเดิมอยู่แล้ว
แต่ผมอาจจะเปลี่ยนก้านลองดูไปใหม่ทั้งหมดเลย
ลองดูเดี๋ยวลองดู
ลองดูใหม่หมด
เดี๋ยวผมจะลองก้านเดิมที่ใช้อยู่กับหัวเดิมนะครับ
ปัญหาปัจจุบันคือระยะอาจจะไม่ได้
เขาก็ได้อยู่นะปัญหาคือไม้เขาหมดอายุแล้ว
ใช้หนัก อืม โอเค
ball speed ได้อยู่ประมาณ132
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อืม
เนี่ย ball speed 133 smash ดี
อุ้ย อุ้ย
แต่พอโด่งเนี่ยเห็นไหมพอโด่งเนี่ย
เฮ้ย
มันทำให้ carry เขาสูงขึ้น
อืม
เออใช่ ผมถึงต้องการให้มันโด่ง
แต่ ball speed ก็เกาะอยู่ประมาณนี้เนาะ
อืม
ใช่ ball speed ก็จะอยู่132 133
เดี๋ยวเรามาลองอีกตัวหนึ่งกัน
คือมันจะมีอยู่3ตัวไอตัวที่ปรับได้คือตัวที่ตียากสุดเราไม่คิดจะลองเพราะว่ามันเกินฝีมือ
อืม
เดี๋ยวเราลองอันนี้กันซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัว standard ที่ loft เดิมของพี่เลยที่พี่ใช้คือ 10.5 และทุกอย่างจะประกอบให้เหมือนเดิมกลับไปเหมือนเดิมหมด
ใช่ เหมือนเดิม
ลงมา
อืมโอเค
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวใหม่แล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ ball speed เกาะอยู่มา 132 133 นะครับ smash factor ถือว่าโอเคนะ 1.49 เนาะ
ดีมากเลยดีมากเลย
อืม
เพราะว่าโดย
อ่ะ
โอเค
ทั่วไป 1.49 ก็ถือว่าสูงสุดแล้ว ถ้าโดนดีจริงๆก็อาจจะไป 1.5 ได้
โอเค ได้อ่ะมารอดูกัน
รอบเมื่อกี้เตียนนี่ดีกว่าอันเดิมใช่ไหมรอบนี้อันเดิมดีกว่า
ไม่เอานะ
Qi10 ตัว Standard นะครับกับก้านเดิม grip เดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย
ว้าวโอ้โห
อุ้ย ball speed ขึ้นเว้ย
โอ้โห
โอ้โหเฮ้ย
136
คนละเรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ย
แต่ทิศทางมันไม่ดี
คนละเรื่องเลยอ่ะ
อื ม
ไอ้ที่นึงอ่ะ
ทิศทาง ถ้าเกิดชดเชยมันค่อนข้างสูงนะ
แสดงว่าตัวนี้ทำให้ ball speed เพิ่มขึ้นได้แบบเห็นชัดนะ
เฮ้ยทำไม speed ขึ้นวะ
สำหรับตัวใหม่
เออ speed ขึ้นเลย
มุมมันเข้ายังไม่ดีไงแต่คือผลงานดีขึ้นชัดเจน
ใช่ โอ้โห โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย ball speed เขาขึ้นมาเป็น136
เฮ้ย ball speed เริ่มคง ผมว่าตัวนี้เกือบ25เลยนะเพิร์ดนี่
นี่
244คืออย่างนี้
เฮ้ย ball speed 137
อันเนี้ย launch angle เขาไม่ดีแต่ว่าผลงานทุกอย่างพูดง่ายเลยก็คือเขาตีไม่ดีแต่ผลงานมันช่วยชดเชย
มันชดเชย
ใช่
ให้ออกมาค่อนข้างดี
ใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันโดนมันไม่ค่อยลอยอ่ะ
เนี่ย club speed ก็ได้สูงขึ้น
อืม
ball speed สูงขึ้นชัดเจน smash ดีแต่แค่ทิศทางเขาเข้ามุมไม่ดี
อืม เหยียดไม่อยู่เลย
เลยอ่ะ
เอ้ย
เนี่ย launch ดีด้วยอันนี้
รอดูนะ
launch ดี carry น่าจะดี
เอ้ย
โอ้โห
ฮะ carry 220
โอ้ดีเลย
total ไป25แล้วนะ
Qi10 Standard
เสียเงินแน่
เดี๋ยวไปดูเงินในบัญชีก่อน
เอาแล้วต่อไปเป็นตาของไอเฮียวิน
น้องวิน
ไอเฮียวิน
ในการหา
หัวไม้ที่ใช่
เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช้หัวไม้เลย
ไม่ค่อยได้ใช้เลย
มึงไม่ใช้เลย driver อ่ะ
อย่างเดียว
ไม่คือตอนนี้วินอ่ะเขาได้คนที่ใช่แล้วตอนนี้เขาขาดหัวไม้ที่ใช่อยู่
อ๋อ
มันจะทำให้ชีวิตเขาแบบ perfect
อ๋อ
perfect อ๋อ
เพิ่งเปิดตัวอย่างอลังการเมื่อไม่นานนี้
แคปชั่นว่าอะไรนะ
รักครับเจ๊
ไปลองกันดีกว่า
ลองดูเดี๋ยววินจะลองหัวไม้เดิมที่ใช้ดูก่อนแล้วก็มาดู
หัวไม้ ใช่ได้ครับ
เออ
ค่ากัน
เอออ่ะไป
โอเค ว้าว
โอ้
อุ้ย
โห
ball speed มันต่างกู20เลย
ไม่ค่อยโดนนะ
วินต้อง ball speed ถึง 160
เออมันออกขวา
อ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยๆดูทีละค่า
ควรจะต้องถึง อันนี้เสียงดีแต่ ball speed ไม่ดีว่ะ
ลองช้าๆหน่อย ให้มันตรงหน่อย
ก็อาจจะถือว่าโอเคแล้วก็ได้พี่
มันผมว่ามันประคอง
มันก็แล้วแต่คนไง
เมื่อกี้มันประคอง
นี่ไงมันจะได้ตรงไง
เอาอย่างนี้วินกูจะสรุปให้เลยนะเพราะซิมแม็กด้วยมันเก่าไม้มึงหมดอายุแล้วแหละ
ครับ
หมดกว่าผมอีกนะ
มึงวางเถอะ
โอเค
เปลี่ยนลอง QI กันไหม
ได้ครับ
นี่มา
ไหนขอตัว standard หน่อย
ดีกว่าเดิมนะหรอวินชอบอันนี้
ที่ใช้ไปรอบแรกอ่ะ
ส่วนวินมาลองตัวไหน
ตัว standard ครับ
ตัว standard นะ
ใช่
เดี๋ยวดูนะครับว่าผลงานจะดีขึ้นไหม นะ ball speed ขึ้น 153
ขึ้น 153
Launch angle โอเคนะโอ้11ต่ำไปนิด smash ยังไม่ค่อยโดนนะ
นี่ smash ไม่ดีนี่คือตีไม่โดน
อืม ไม่โดนไม่โดน
ไม่แต่ club speed คนละเรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ระยะดีว่ะ
แต่ club speed ขึ้นเป็น107อุ้ยรอด
อืม
รอด
อันนี้รอดลูก
ball speed ไม่ดีอย่างนี้เอาเปลี่ยนลูกใหม่ไหมมันตีไหม
ไม่รู้ แม้ก็ยังไม่
speed ขึ้นนะ
Smash ยังไม่
ค่อยดีนะอันนี้
ลูกหนึ่ง
ผลงานที่วินทำได้ดีสุดคือ total 285 หลา
อันนี้คือลูกนี้คือลูกที่ดีที่สุดละแต่ผมเห็นสิ่งที่แตกต่างคืออะไรไหมตอนนี้คือ
แต่ว่า อืม
club speed ที่เพิ่มขึ้นหลังจากการเปลี่ยนหัวแล้วนะพอมาใช้ตัวนี้
อืม
club speed เพิ่มขึ้นแต่ smash ยังเหมือนเดิมอยู่คืออันนี้อาจจะการตีละ
อืม อ่า
โอ้ อยาก มาเดี๋ยวจะมาลองตัว Max ตัวที่ชดเชยสูงนะโหแต่รู้สึกถึงความน้ำหนักหัวนะมันเหมือนพอตัว
ถูกไหม
Max อะเห็นว่าเขาจะกระจายน้ำหนักได้แบบเต็มเหนียวหน่อย
หน้าเขาก็จะเป็นคาร์บอน
มาขอแบบตีชิวๆได้ไหม
คือมันชัดเจนเลยครับตรงที่ club speed ของเขาอะขึ้น
ใช่ขึ้น
ทั้งที่ smash เขาโดนไม่ดี
ใช่
เนี่ยเผื่อคนไม่เข้าใจค่า smash factor เนี่ยก็คือค่าที่แบบตีเข้าโดนแบบจังหวะดีๆเลยอ่ะ
โดนไม่ดี
คือต้องบอกงี้ว่า club speed ทำได้ขนาดเนี้ยมันก็คือเป็นเพราะก้านกับหัวเนาะ
เพราะมันเร่งความเร็วที่หัว
ไอ้ ส่วนใน ball speed เนี่ยถ้า
ได้
smash factor ดีกว่านี้ ball speed ก็จะเพิ่ม
ถูกเพราะฉะนั้นถ้า club speed อย่างเงี้ย ball speed มันควรจะอยู่ประมาณ162 163แล้วมันควรจะ carry ได้ถึง27 ถึง 28
แต่ขนาด ผมต้องบอกว่าขนาด smash ไม่ดี spin rate เยอะขนาดนี้แต่ดูวิถีบอลนะยังโอเคอยู่
ระยะ
วิธีบอลดี
แล้วก็ระยะยังพอรับได้อยู่ที่ 28
ถือว่าโอเคเลย
คุมหน้าไม้ได้ดีเลย
อันนี้คือตัว max นะอันนี้คือตัว max นะ
ตัวนี้มันชดเชยจริงๆว่ะ
ขออีก ขอ
ไม่โดนเลยนี่ขนาดไม่ค่อยโดน
เนี่ย แล้วไม่รู้ตีทั้งวันมันจะโดนไหม
เฮ้ยอันนี้โดนดี
เฮ้ยนี่ดีมาก
อันนี้โดนดี
มี 300อ่ะ
ไม่น่าถึง ball speed มันแค่105เอง
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
นะยังไม่ถึง
เฮ้ยยังโอเคเอ้ยแต่วิถีไม่หนีรับได้
เออ
อืม
ต่างกัน10หลาวิถีอย่างนี้โถ
คือกลับมาใช้ driver ได้แล้วอ่ะ
เออ
มันกลับมาใช้ได้ว่าได้ละ
ยินกลับมาใช้ driver ได้ละ
เออ
ต้องโดนแล้วแหละ
สงสัยได้โดนแล้ว
โดน
มีส่วนลด
ต่อไปเดี๋ยวให้พี่โนลองแต่อยากให้ลองตัว LS อะพี่
LS ได้ไหม
อ่ะมา อ่ะเดี๋ยวจะมาลองตัวนี้เขาว่าค่า MOI จะน้อยสุดยากสุดแต่คือมันสำหรับมือที่สูงๆหน่อยซึ่งกูคิดว่ากูก็ไม่ถึงหรอก เพราะว่า
แต่ต้องบอกหัวก็คือจะทำตูดที่มันเชิดขึ้นเนาะ
เออ
มันจะทำให้บอลที่มันบอลมันได้มันจะอัดฉีดมันจะฉีดหน่อยคือมันจะร้อนมันจะต่ำกว่าหน่อย
เออ
คืออย่างนี้ต้องบอกว่าวิถีของโปรอ่ะเขาตีมุมเสยอยู่แล้วพอตีมุมเสยอ่ะบางทีมันโด่งไปสำหรับเขาวิธีของเขาคือต้องดักให้มัน
อ่า
low spin แล้วก็มุมให้มันค่า CG เขาต้องเอามาตรงข้างหน้าถ้าไอ้พวกค่า CG ข้างหลังอ่ะมันจะช่วยให้เสย
ช่วยให้ลูกลอย
และจุดเด่นของเขาคือเขาปรับได้ปรับ draw fade ได้
ถูก
โอเคมา
เดี๋ยวมาลองดู
อืม อืม
โอ้ย ball speed โหดมาก
อืม
167นะ
167เลยวะ
ว้าว
ตีแรง
spin rate เยอะไปนิดนึง
ตีไงให้ได้แรงอยู่วะ
อืม
Feeling เป็นไงพี่ ถ้าเทียบตัวนี้กับตัวที่พี่ใช้อยู่สำหรับ Qi10
คือมีความรู้สึกอันนี้หน้ามันเปิดไปสำหรับพี่ แต่ว่ามัน
ลองไหมลองบิดให้หน้าปิดไหม
ลอง
ลองดูนะว่าเป็นไง
อ่ะ อืม
โอ้โห
172 ball speed
ball speed ไป172แล้วครับ
รู้สึกเข้ารูปง่ายขึ้นเยอะเลย smash ดีขึ้นด้วย
โอ้โห
โอ้ยทิศทางบอลโคตรดีเลย
เอาแล้ว
ทางด
326.7
ี
ป๋าต้องซื้อแล้ว
เอาละ
ทำไมไกลจังวะ
carry เกือบ300นี่ขนาด
เออ
launch ไม่ค่อยดีนะ launch 9.8
ผมว่า spin rate ดีมากนะครับประมาณนี้วิ่งอยู่ประมาณนี้โอเคมาก
อืม
ถ้า launch ไปได้ถึง12อ่ะอันนี้ต้อง
จริง
carry 300กว่า
พี่ลองบอก feeling หน่อยว่าเป็นไงพี่ตัว
อืม
LSQI10 ตัวนี้เนี่ย
พี่ว่ามันโอเคนะแต่ว่าสำหรับพี่ feeling เนี่ยมันจะไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ
เพราะว่ามันไม่ชินหรือเปล่า
ใช่มันอาจจะไม่ชินด้วยหัวกระดองมาปรับจูนกันกว่านี้อีกสักพักหนึ่งแต่ส่วนตัวแล้วพี่ว่ามันโอเคเพราะว่ามันเร่ง
หัวมันเล็ก นี่ต้องปรับจูนแล้วเป็นกูขนาดนี้กูไม่ต้องจูน
ball speed มันเร่ง club speed ได้ค่อนข้างง่าย
ทีเนี้ยอยากให้ลองว่าคนที่ speed เยอะๆอย่างเงี้ยเนี่ยไปลองตัว Max หน่อยว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปลองกัน
อืม แซวหน่อยแซวหน่อย
มาตอนนี้ก็คือพี่โนจะมาลองตัว Max แล้วนะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นไง
ขออีกทีคาใจ
คาใจกูหิวข้าว
คืออันนี้สรุปได้ง่ายๆเลยหัวมันหนักกว่ามันก็เลยต้องหา tempo ให้ชินก่อนเพราะว่าพอหัวมันหนักพอเราขึ้นแล้วเราจะมาเร่งเนี่ยบางทีมันมาไม่ทัน
ให้มันพอดี
มันก็เลยทำให้เพี้ยนแต่ถ้าได้ไปซ้อมพักหนึ่งผมว่ามันจะเป็นตัวที่ตีง่ายสุด
คือพอเร่งเนี่ยมันมาไม่ทันจะเปิดออกขวาไป
ใช่หรือบางทีเราเร่งหน่อยมันก็รวบเข้าซ้ายอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ให้สรุปเลือกชอบตัวไหนตรงอ่ะ
Qi10 ตะกี้ที่ลองตีมาทั้งหมดแล้วเนี่ยผม standard
เห็นค่าแล้ว ผมว่า standard แน่นอน
standard เหมาะเขาที่สุดของวินนะครับ
จริงผมชอบทั้งคู่นะแต่ว่าส่วนตัวตะกี้ผลงานน่าจะออกมา
ดีกว่า Max ดีกว่าใช่
Max อ่ะ วินจะชอบตัว Max ส่วนตัวผมอะอารมณ์นะคือจดตัว low spin อะโอเคกว่าแต่เวลาตีจริงแล้วผมกลับชอบตัว Max มากกว่าแต่อย่างที่บอกหัวมันหนักต้องซ้อม
ต้องจูนหน่อยงั้นก็ประมาณนี้สำหรับ
ได้
Qi10 เราก็ได้มาลอง
ครับ
in trend แล้วเรามา in trend แล้วเรามาตามเทรนหน่อยว่า Qi10 ตอนนี้เขากำลังโอ้โหกำลังมากระแสกำลังมาตัว MOI ที่สูงที่สุด
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่ driver นะพวกเหล็กแล้วก็ไอ้แฟร์เวย์อย่างเงี้ยแม่งโอเคมาก
ใช่ สำหรับเทปนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวเทปหน้าเราจะไปลองอีกไม้หนึ่งว่าเป็นไงไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ยังไง